สบายดีทุกคนเมื่อนีนเราจะมาลมกันถึง8แนวคิดที่ทรงพลังสุดๆซึ่งแนวคิดเหล่านี้อาจจะเปลี่ยนมุมมองของเราต่อกับโลกต่อกับการใช้ชีวิตไปเลยก็เป็นได้เรามาเบิงน้ำกันเนาะว่า,วามีอย่างแดเคยรู้สึกแบบนี้บอกแบบว่าอยากจะเห็นให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นอยากพัฒนาตนเองแต่พอจะเริ่มเหตุแท้กลับมาคิดว่าเออสิเริ่มจากจุดใดก่อนดีวันนี้เรามีคําตอบที่อาจจะช่วยได้เราจะมาสํารวจแนวคิดดีๆที่จะช่วยนําทางไปสู่การเปลี่ยนแปลงนํากัน โอเคเรามาเริ่มกันเลยเนาะส่วนทำยิดนี่เฮาจะมาว่าเรื่องการควบคุมโรคภายในของเฮาเองมันก็คือเรื่องที่หลายๆคนต้องเคยเจอแน่นอนนั่นก็คือการพัดวันประกันพุ่งและการซ่อกหาแหงบันดาลใจที่แท้จริงแนวคิดทำยิดนี้มาจากทีมเออร์เบิลซึ่งเราอธิบายเรื่องการพัดวันประกันพุ่งได้แบบเห็นภาพคักหลายเราบอกว่าในหัวของคนที่มักพัดวันประกันพุ่งมันบอแม่นย่อนว่าเฮาขี่ค้านแดแต่มันคือกับว่า มีการต่อสู้กันของตัวละครสำคัญๆที่อาศัยอยู่ในสมองของเฮานี่แหละในสมองของเฮาเนาะมันมีสองตัวละครที่สู้กันอยู่ตลอดตัวธมิตรคือตัวจริงจังอันนี้คือผู้ตัดสินใจด้วยเหตุผลมันคือส่วนที่อยากให้เฮาเฮ็ดเวียกที่ควรเฮ็ดวางแผนเพื่ออนาคตแต่ตัวปัญหาคือตัวที่สองนั่นก็คือลิงมวนซื่นเจ้าลิงตัวนี้บ่สนใจอย่างเลยขอเพียงแต่ได้เฮ็ดอย่างที่มันม้วนมันง่ายในตอนนี้ก็พอ พอตัวจริงจังจะจับพวงมาลัยเริ่มเฮ็ดเวียกเจ้าลิงตัวนี้ก็โดดมาแย่งพวงมาลัยเลยแล้วก็พาเฮาไปเบื้อง YouTube ไปเปิดตู้เย็นเฮ็ดให้เฮาบริเฮ็ดเวียกอย่างเป็นสิ้นเป็นอันจากเถื่อแล้วเป็นอย่างพอใกล้จะหอดกำหนดส่งเวียกเฮาจังมีแหงเฮ็ดเวียกขึ้นมาได้ก็ย้อนว่ามันมีตัวละครที่3ปรากฏตัวขึ้นมานั่นก็คือตัวแพนิคปกติแล้วมันจะนอนหลับอยู่แต่มันจะตื่นขึ้นมาก็ต่อเมื่อเห็นว่าเส้นตายใกล้เข้ามาแล้ว และสิ่งเดียวที่เจ้าลิงมนซื่นย่านที่สุดก็คือตัวแพนิกนี่แหละพอมันตื่นขึ้นมาปุ๊บเจ้าลิงก็จะแลนหนีขึ้นต้นไม้เฮ็ดให้ตัวจริงจังสามารถกลับมาควบคุมพงมาลายและพาเฮาเฮ็ดเวียกให้มันสำเร็จได้เอตว่าการที่จะมาอาศัยตัวแพนิกยุตตลอดมันก็คือซิโบดีต่อสุขภาพในระยะยาวเนาะคำถามก็คือแล้วเฮาจะสั่งแหงบันดาลใจที่มันยืนยงที่มันมาจากข้างในของเฮาเองโดยที่ไม่ต้องรอถาให้เกิดความวิตกกังวลได้แนวใด แดนพิงค์ให้คำตอบที่น่าสนใจหลายว่าแทนที่จะรอท่าตัวแพนิกแหงบันดาลใจที่แท้จริงมันมาจากภายในของเราเองมันประกอบด้วย3อย่างคือ 1. ความเป็นนายของชีวิตตนเองความรู้สึกที่เราได้ควบคุมเส้นทางของเราเอง 2. ความอยากเก่งขึ้นความรู้สึกดีๆที่เราได้พัฒนาตนเองในสิ่งที่สําคัญและสุดท้ายเป้าหมายที่ใหญ่กว่าการรู้ว่าสิ่งที่เราทํามันมีความหมายและเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่เมื่อใดที่เวทของเรามีครบทั้ง3อย่างนี้ เจ้าลิงตัวนั้นก็จะไม่มีอำนาจเหนือเราอีกต่อไปเอ้าพอเขาจัดการกับโลกภายในของเขาได้แล้วขั้นต่อไปก็คือการสร้างความสัมพันธ์กับโลกภายนอกนั่นก็คือส่วนที่2ศิละปะแห่งการเชื่อมโยงเขาจะมาเบิ้์กันว่าจะสามารถเชื่อมต่อและสื่อสารกับคนอื่นให้ดีขึ้นได้แนวไหแนวคิดจากเอมี่คัตตีสีให้เห็นว่าภาษากายของเขานั้นสําคัญหลายมันบ่เพียงแต่สะท้อนความรู้สึกของเขาออกมาให้คนอื่นเห็นซ่้ๆได้ แต่มันยังสามารถเปลี่ยนแปลงความรู้สึกภายในของเฮาได้อีกพร้อมที่น่าสนใจก็คือมันบ่เม่นแต่ความรู้สึกที่ส่งผลต่อห่างกายแต่ห่างกายก็สามารถสั่งความรู้สึกได้คือกันงานวิจัยพบว่าเพียงแต่เฮาปรับท่าทางให้เบิงมั่นใจเช่นการยืดอกขึ้นประมาณสองนาทีก็สามารถเพิ่มฮอร์โมนความมั่นใจและลดฮอร์โมนความเครียดได้แท้แทดังนั้นถ้าอยากรู้สึกมั่นใจลองทำท่าเฮ็ดก่อนเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วมือหนึ่งมันจะกลายเป็นความจริงขึ้นมาเอง แน่นอนว่าการสื่อสารบอแมนแต่เรื่องท่าทางเนาะคำว wow ่าวกสำคัญที่สุดจูเลียนเทรเซอร์ได้ชี้ให้เห็นเจ็ดนิสัยการว่าที่คือกับบาปที่ทำลายการสนทนาตัวอย่างเช่นการนินทาฟังมันก็มวลอยู่แต่มันให้ได้คนบอไวใจเฮาการตัดสินคนอื่นซึ่งให้ให้โบมีไัยอยากเปิดใจนำการคิดลบและการขี้บนซึ่งดึงพลังงานของทุกคนลงนอกนั่นก็มีการหาข้ออ้างการตัวและการยกตนคมทานทั้งหมดนี้ล้วนแต่ปิดกั้นการเชื่อมโยงที่แท้จริง ในทางตกันข้ามเพื่อให้คำว่าของเรามีพลังเราแนะนำให้ใช้หลักการ4อย่างที่เอินว่า H e l H คือ Honesty ความซื่อสัตย์ว่าความจริงอย่างตรงไปตรงมา A คือ Authenticity ความจริงใจเป็นตัวของตัวเองคนจะเชื่อมต่อกับเราได้ง่ายขึ้น I คือ Integrity การว่าจริงทาจริงเห็นให้คาว่าของเรามีน้าหนักและสุดท้าย L คือ Love ความรักและหวังดีไม่ใช่ความรักแบบโรแมนติกใดแต่คือการปรารถนาดีต่อผู้ฟัง ถ้าเรามีครบทั้ง4อย่างนี้คำว่าของเราก็จะสร้างผลกระทบที่ดีได้เพื่อยกระดับการสนทนาเซเลสเฮดลี์ก็ได้ให้คำแนะนำที่เรียบง่ายแต่ส่งพลังในบรรดา10ข้อนี้หัวใจของมันแท้ๆเลยก็คือจงเป็นผู้ฟังที่ดีหมายความว่าเมื่อคนอื่นเว่าเราตั้งใจฟังแท้ๆไม่ใช่แค่รลอทาหอดตาเหาเว้าอีกข้อหนึ่งที่สำคัญคือให้ใช้คำถามปลายเปิดแทนที่จะถามคำถามที่ตอบได้แต่แม่นหรือไม่แม่นให้ถามคำถามที่เริ่มต้นด้วย ไพ่หยางอยู่ใสเมื่อใดเป็นหยางหรือแนวใดมันจะเชิญชวนให้คู่สนทนาได้แบ่งปันเรื่องราวของเขาและสุดท้ายจงยอมรับว่าเราไม่รู้ทุกอย่างการสนทนามันคือการเรียนรู้ไม่ใช่การแสดงความรู้มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วเขาจะมาลมกันเรื่องการสร้างชีวิตที่มีความหมายนะในส่วนนี้เขาจะมาสำรวจเบื้องเสาหลักที่สำคัญในระยะยาวซึ่งจะนำไปสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จ อันนี้อาจจะเป็นคำถามที่ใหญ่ที่สุดข้อหนึ่งในชีวิตของคนเราเลยก็ว่าได้โรเบิร์ตวอลลิงเจอร์ได้นำเสนอคำตอบจากงานวิจัยที่ยาวนานที่สุดในโลกของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดงานวิจัยนี้ได้ติดตามชีวิตของคนกลุ่มหนึ่งเป็นเวลาดกว่า80ปีไม่ใช่ปี2ปีนะแต่80กว่าปีตั้งแต่พวกเขายังเป็นวัยหนุ่มจนเฒ่าแก่ผ่านหุนลูกหุนหลานเพื่อซอกหาคำตอบว่าสิ่งใดกันแท้ที่ทำให้คนเรามีชีวิตที่ดีและมีความสุข และคำตอบที่ได้จากการศึกษาที่ยาวนานนี้ก็เรียบง่ายอย่างบนาเชื่อมันไม่แมนเงินบม่แมนชื่อเสียงหรือความสำเร็จในหน้าที่การงานแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสัมพันธ์ที่ดีคนที่มีความสัมพันธ์ที่อบอุ่นกับครอบครัวหมู่เพื่อนและคนรักบ่เพียงแต่มีความสุขกว่าแต่ยังมีสุขภาพดีกว่าและอายุยืนกว่าอีกด้วยสิ่งสําคัญบม่แมนจํานวนหมู่ที่เอามีแต่เป็นคุณภาพของความสัมพันธ์และความรู้สึกที่ว่าเขาสามารถพึ่งพากันได้ในยามที่ต้องการ นอกจากชีวิตที่มีความสุขแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนปรารถนาก็คือความสำเร็จแล้วอย่างคือปัจจัยที่สำคัญที่สุดแอนเจล่าลีดัคเวิร์ดได้ค้นพบคำตอบที่อาจจะสำคัญกว่าพรสวรรค์หรือ IQ ซ้ำนั่นก็คือกริดกริดคือความอึดความทนทานและความบ่ยอมแพ้ต่อเป้าหมายในระยะยาวคนที่มีกริดเนาะเขาจะเบิงชีวิตและเป้าหมายของเขาว่าเป็นการแล่นมาราธอนโบแม่นการแลนไวไวหอยเม็ด พวกเขาจะบ่ยอมแพ้ง่ายๆถึงจะล้มจะเมื่อยหรือจะผิดพลาดเขาก็จะลุกขึ้นสู้ต่อไปจนกว่าจะหอดเส้นไซและแนวคิดสุดท้ายที่จะมัดทุกอย่างเข้ากันก็มาจากไซมอนซิเนกเราได้ค้นพบรูปแบบง่ายๆที่อธิบายว่าเป็นอย่างไรผู้นำและองค์กรที่ยิ่งใหญ่จึงสามารถสร้างแรงบันดาลใจได้ในขณะที่คนอื่นๆเหตุบ่ได้มันเริ่มต้นจากการตอบคำถามที่ถูกต้องก่อนนั่นก็คือคำถามว่าเพื่ออย่าง คนส่วนหลายจะสื่อสารจากนอกเข้าในเขาเริ่มจากการบอกว่าเขาเฮ็ดหยางจากนั้นก็อาจจะอธิบายว่าเขาเฮ็ดแนวใดแต่ผู้นําที่สร้างแห่งบันดาใจได้จะเฮ็ดกงกันข้ามเขาพลิกทุกอย่างกลับด้านเขาเริ่มจากแก่นกลางเริ่มจากเขาเฮ็ดไปเพื่อหยางเขาจะสื่อสารถึงเหตุผลความเชื่อและเป้าหมายที่อยู่เบื้องหลังก่อนแล้วจึงค่อยว่าว้าถึงวิธีการและสิ่งที่เฮ็ดคำว่าว่าที่ทรงพลังนี้สรุปทุกอย่างได้ดีเหตุผลก็คือการสื่อสารว่า เข็ตไปเพื่อ,อยัง้งมันจะกระตุ้นสมองส่วนที่ควบคุมความรู้สึกและการตัดสินใจคนเขาบอได้ซื้อสินค้าแต่เขาซื้อความเชื่อที่มาพร้อมกับสินค้านั้นเขาบอได้เฮ็ดตามคําสั่งแต่เขาเฮ็ดตามเพราะเขาเชื่อในสิ่งเดียวกันกับผู้นํานี่คือกุญแจสําคัญของการสร้างแห่งบันดาลใจเขาได้เดินทางผ่าน8แนวคิดที่ทรงพลังนํากันตั้งแต่การเข้าใจเจ้าลิงในหัวของเราการสร้างแรงบันดาลใจการสื่อสารการสร้างความสัมพันธ์ความอดทนจนถึงการซ้อหาเหตุผลของตนเอง คำถามสุดท้ายก็คือในบรรดาแนวคิดเหล่านี้มีอันไหนที่กระทบใจที่สุดลองเลือกมาเพียงอย่างเดียวแล้วลงมือทำการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่อาจจะเริ่มต้นจากก้าวน้อยๆก้าวนี้ก็เป็นได้